เหลือข้างเดียวพี่บอสเฮ้ย เฮ้ยแม่งจะร้องไห้อ่ะ พี่บอสแม่งทำกูแบบ เฮีย
โอ้ยหล่อจะตาย
หืมเชี่ยเนียนเลยแต่เลยมึงหายหมดเลย พี่บอสแม่งทำกูไอ้เหี้ย
หรือว่าแป๊ะจะเอาแบบไถอ่ะ
มา
ถ้าเจ้าไถเดี๋ยวพี่ส่งทะลุนึงได้
โอ้พี่ โอ้พี่แม่ง โอ้พี่ จะร้องไห้ ไม่ทันแล้วพี่มันหายไปแล้วข้างต้องอีกข้างไหมพี่
ไม่เอาข้างเดียวนั่นแหละเอออยู่อย่างนั้นแหละเท่
ต้องบนอีกข้างเลย
หล่อแล้วเออเชื่อ
มากพี่จากใจจริงพี่สิบลูกอมพี่ เออ ดูดิ โอ้ย